สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมฮาร์ทสุทธิพงศ์
และน้องแพรรี่ค่ะ
เราสองคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bangkok Trip ลัดเลาะมองกรุงครับซึ่งในวันนี้เราสองคนพ่อลูกจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมย่านสร้างสรรค์แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
แล้วย่านสร้างสรรค์คืออะไรเหรอคะพ่อ
ก็คือพื้นที่ที่มีความเชื่อมโยงระหว่างเรื่องราวของย่านย่านนั้นกับผู้คนชุมชนและธุรกิจโดยมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นั่นเองครับ ส่วนย่านสร้างสรรค์ในวันนี้นะครับเป็นย่านเก่าที่เราจะพากันไปเล่าใหม่และท่านจะได้เห็นว่ากรุงเทพในเมืองเรานั้นเป็นเมืองมหัศจรรย์ที่ไม่เคยเปลี่ยน ว่าแต่ว่าเราจะไปกันยังไงดีครับแพรรี่
อ๋อเดี๋ยวหนูเรียกรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าไปบางลำพูเอง
โ
เสร็จแล้วค่ะพ่อ
อ้โหสุดยอดโอเคคันนี้ใช่ไหม
ใช่แหละคันนี้แหละพ่อ
โอเค นี่น้องแพรรู้ไหมถ้าเราไม่ได้มานั่งรถตุ๊กๆไฟฟ้าหรือเอาไอ้จักรยานพับได้มาด้วยเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเขามีบริการ Bike Sharing มีจักรยานเช่าปั่นเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชน
หนูรู้ นี่ใช่อ่านแบบแอค
ใช่ ถึงแล้วน้องแพรและจุดหมายของเราเช้าวันนี้นะครับก็คือศูนย์เรียนรู้เสน่ห์บางลำพูแห่งนี้นี่เองครับ
หนูนัดเพื่อนหนูไว้ข้างในอ่ะเข้าไปกันเถอะ
เหรอ อ้าวงั้นไปกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีนี่ใครครับแพรรี่
นี่คือเพื่อนหนูสปรินต์กับอาชิ เป็นไกด์ของบางลำพู
ฮะไกด์เด็กบางลำพูโอเคไปกันเลย ท่านผอ.ใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับผมฮาร์ดครับ
อ๋อครับพี่ครับผม
และนี่ลูกสาวผมน้องแพร
โกศลสิงหนาถครับผู้อำนวยการเขตพระนคร
ท่านโก ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
Hawker Center ศูนย์อาหารที่สามารถเดินเข้ามาแล้วไปทานได้เลย ท่านจะได้กินอาหารแล้วอยู่ริมคลองบางลำพูแน่นอนครับ
ไม่รู้เลยว่าบางลำพูเนี่ยมีของดีที่หลายคนไม่ได้มาสัมผัสไม่ได้มาเห็นอีกเยอะเลย
ใช่ใช่
หอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยา
โอ้ขอบคุณมากอาชิและสปรินต์ตลอดระยะทางที่ผมกับน้องแพรแล้วก็สองหนุ่มนี้มาถึงนี่นะครับผมจะสังเกตเห็นกล้อง CCTV อยู่ริมสองข้างทางเห็นกล้อง CCTV ของกทมแบบนี้แล้วอุ่นใจจริงๆครับ
ที่หอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยานั้นสวยงาม ตั้งแต่อาคารภายนอก จนถึงงานศิลปะทุกชิ้นเลยครับ ผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมยูเนสโกถึงขึ้นทะเบียนกรุงเทพให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบในปี 2562 และที่นี่คือสวนสันติชัยปราการครับ ที่สวนนี้เป็นที่ตั้งของป้อมพระสุเมรุด้วย น้องๆไกด์เด็กนั้นเล่าให้ฟังว่าเมื่อสมัยก่อนในย่านนี้เต็มไปด้วยต้นลำพู จนใครต่อใครต่างเรียกย่านแห่งนี้ว่าบางลำพูนั่นเองครับ
ที่พิพิธบางลำพูนี่มีประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องเล่าเกี่ยวกับบางลำพูมากมายเลยครับ
ถ้าใครได้มาบางลำพูอย่าลืมมาที่นี่นะคะ
ใช่ต้องมาต้องมาพวกเราไปกันต่อ
ถ้ามาย่านบางลำพูแล้วผม recommend เลยครับว่าต้องมาลองทานครับข้าวแช่แม่สิริข้าวแกงป้าติ๋มขนมเบื้องแม่ประภาก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสมทรงโภชนาด้วย
สวัสดีค่ะ สายสุนีแซ่ฟุ้งประธานชมรมผู้สูงอายุในชุมชนบ้านพันถมค่ะ และนี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ทำจากผู้สูงอายุในชุมชนเลยค่ะ มีการสนับสนุนจากกทมก็คือได้ของบางกอกแบรนด์นะคะ เป็นระดับแพลตินัมและพรีเมียมค่ะ
นี่คือผลิตภัณฑ์พวงมาลัยที่ผลิตจากกระดาษทิชชู่
อันนี้ก็คือว่าเป็นกลุ่มๆของป้าที่ทำดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่นะคะ
ผลิตภัณฑ์พวงมาลัยที่ทำจากกระดาษทิชชู่เหมาะมากครับที่จะเป็นของฝากของที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างประเทศ
ย่านสร้างสรรค์บางลำพู Unseen Bangkok ที่ยังคงมีความงดงามจากการผสมผสานระหว่างเรื่องราวในอดีตกับวิถีชีวิตในปัจจุบันได้อย่างลงตัว ต้องลองออกมาดูนะครับ แล้วจะรู้ว่ากรุงเทพนั้นสวยงามและเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบอย่างแท้จริงครับ